กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้ว แล้วมันก็รู้กันมาสักพักแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังหาวันที่ประกาศไม่ได้ เพราะว่ามันต้องให้ทันใน schedule ที่เขาลงเอาไว้ด้วย ไม่งั้นถ้ามันเพิ่งประกาศวันนี้แล้วจะเริ่มมันก็ต้องรอถ่าย MV อีกเดือน เรียนเต้นอีกเดือนมันค่อนข้างนานมากๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยน่าจะคิดกันว่าให้ jungle ให้เสร็จก่อน ไม่ให้ทับซ้อนกัน พอรู้ว่าเป็นเพลงเนี้ยตอนที่ประกาศอะก็คือขนลุกแค่ทำนองเพลงที่ขึ้นมาไปตื้อดื้อตื้อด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 ื้อแค่เนี้ยคือทุกคนรู้เลยว่าคือ Lip Gloss อะก็ตอนแรกที่ประกาศแค่เพลงอะมันก็ต้องเกรงกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเซมบัสึจะเป็นใครใครจะเป็น center อะไรเงี้ยในช่วงเวลานั้นนะหนูค่อนข้างกดดันมากเลยนะ ถ้าเสียงแบบว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเราประกาศมาแล้วเป็นเราขึ้นมาเขาจะรู้สึกผิดหวังหรือเปล่า
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือ
ทำสีผมรับ center เพลงนี้ใช่ไหม มีคนถามหนูเยอะมาก แล้วก็มีคนพิมพ์ด้วยว่าจริงๆพี่ออมมีพิรุธนะ เพราะพี่ออมเปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพูคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเพราะว่าเพลงนี้ใช่ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ <laughs> หนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูเปลี่ยนเพราะว่าหนูมีงานที่ยังบอกไม่ได้นะคะ แล้วมันคาบเกี่ยวในช่วงเวลาแบบเดียวกันพอดี ซิงเกิลนี้ก็เลยจะต้องเป็นผมสีนี้ไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นถ้าย้อมกลับไปกลับมามันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ ก็อีกงานหนึ่งถ้าได้บอกก็จะมาอัปเดตนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังพูดอะไรไม่ได้สำหรับคนที่ถามเรื่องสีผมนะคะ <laughs> ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ใช่เปลี่ยนเพราะ Lip Gloss นะคะ เพราะว่าหลังๆคือ CGM ไม่ให้ทำผมสีอ่อนแล้ว นอกจากว่ามีงานจริงๆอะไรเงี้ยที่ต้องจำเป็นต้องทำอัลบั้มที่2 CGM แล้วรายละเอียดออกมาแล้ว 1,000 บาทเท่านั้น ราคาเดิมนะคะ <laughs> ทุกคน มีทั้งรอบเชียงใหม่ที่ประกาศวันไปแล้วใช่ไหม แล้วก็รอบกรุงเทพยังไม่ได้ประกาศวัน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะไปลงช่วงไหน แต่ใครที่สะดวกกรุงเทพก็สามารถที่จะซื้อเก็บไว้ได้นะคะ ใครสะดวกอันไหนก็ติดตามได้ช่วงนี้แบบว่าอีเวนต์พวกเราเยอะมากๆ จริงๆมีนู่นนี่นั่นอีกนะคะ มีมาเรื่อยๆแหละ ค่อยๆแบบประกาศไปทีละงาน พวกเราก็ซ้อมกันทุกวันเลยค่ะทุกคน อย่างอันเนี้ยเพลง Lip Gloss ก็เป็นเพลงที่ถ่าย MV เสร็จแล้วอัดเสียงเสร็จแล้วคือเหลืออย่างเดียวคือเหลือเปิดตัว ซึ่งทุกคนอาจจะงงว่าพวกหนูไปทำกันตอนไหนใช่ไหม มันก็อาจจะเป็น ช่วงที่ทุกคนเห็นว่าหนูหายไปกันอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละค่ะ พวกหนูก็ค่อนข้างที่จะทำงานกันแทบจะทุกวันนะคะ <laughs> ทุกคนจะเอ๊ะทำไม member ช่วงนี้เงียบๆเลย เขาก็อาจจะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่กันอยู่อะไรเงี้ยใช่ ก็รอติดตามได้เลย ก็ยังไม่ spoil ละกันแต่รอใกล้ๆก่อนจริงๆ มันก็ใกล้แล้วนะอีก 2 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะเป็นงานเปิดตัวแล้ว ก็จริงๆรู้สึกดีใจมากๆอ่ะ ดีใจอย่างแรกคือแบบมันเป็นเดือนกันยาด้วยค่ะทุกคนกันยาเป็นเดือนวันเกิดของหนูใช่ไหมคะแล้วพอเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยเปิดตัว 23 กันยาก็ผ่านช่วงวันเกิดไปแล้วอ่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็น chapter ใหม่ของชีวิตหลังอายุเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็เป็น chapter ใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ เหมือนเป็นของขวัญสำหรับการอยู่ที่นี่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบมาในช่วงวันเกิดของตัวเองด้วย ในช่วงเดือนกันยาอะไรเงี้ย ก็หวังว่าของขวัญชิ้นนี้จะทำให้ทุกคนแบบว่า happy ด้วย แล้วก็แบบดีใจไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าแบบว่าแฟนคลับหลายคนชอบมาถามพี่ออมว่าเมื่อไหร่จะเป็นเพลงที่แบบเราจะได้เป็น center บ้างอะไรเงี้ย เป็นเพลงหลักอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอถ้ามันจังหวะโอกาสมันใช่ มันก็ต้องใช่แหละอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อะไร ก็ดีใจที่แบบมันมาถึงแล้วนะทุกคนก็หนูอยากทำให้มันดีที่สุดเพื่อทุกคนเลย ใช่ที่รอคอยมาด้วยกันนะคะ วันนี้ที่รอคอยใช่ เอาจริงๆตอนที่เขาประกาศเพลง Lip Gloss ออกมา คือหนูก็มาเพิ่งรู้พร้อมทุกคนแหละว่าเขาประกาศเพลงออกมาก่อน แต่ว่ายังไม่ได้บอกเซมด้วย เพราะว่าช่วงนั้น member แบบสเปะสปะมากอยู่กันคนละที่ วันนี้เป็นวันที่รวมตัวกันได้เยอะที่สุดในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วเงี้ยค่ะ ใช่ คนที่ติดภารกิจก็จะได้แบบซูมเข้ามาอะไรเงี้ย ออนไลน์เข้ามา แต่ก็ดีใจที่แบบได้ครบในวันนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกที่ประกาศแค่เพลงอ่ะ เราก็แต่เราพวกเราก็รู้กันมาแล้วใช่ไหม หนูก็ค่อนข้างแบบว่ากดดันนะ เพราะว่าเราก็ไปดู feedback ไงว่าแบบคือคนส่วนใหญ่คิดว่าเพลงเพลงเนี้ยน่าจะแบบเหมาะกับใครอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปอ่านเลยเขาก็แบบมันก็ต้องเกรงกันอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนมันต้องมีแบบว่าพอแฟนคลับเขาก็ยังรู้แค่เพลงอ่ะเขาก็ต้องไปคิดแล้วแหละว่าเซมบัสึจะเป็นใครใครจะเป็น center อะไรเงี้ย เออแล้วก็แบบในช่วงเวลานั้นนะหนูค่อนข้างกดดันมากเลยนะหนูแบบกลัวมากคือแบบ <laughs> บางทีก็กลัวแบบถ้าเสียงแบบว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย เราประกาศมาแล้วเป็นเราขึ้นมาเขาจะรู้สึกแบบผิดหวังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็มีความแบบคิดเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่ามันผ่านมาได้เลยใช่ก็ดีใจที่แบบมีคนแบบเห็นคิดว่าน่าจะเป็นเราด้วยอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเพลงนี้ก็น่าจะแบบมีภาพเป็นเราด้วยอะไรอย่างนั้นก็ดีใจ ด้วยเหมือนกันใช่ดีใจ เพลงเนี้ยทุกคนคือของรุ่นพี่ AKB48 อะเขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเมื่อปีที่แล้วเองมั้งจริงๆยังไม่ครบปีเลยมั้งสำหรับเพลง Hisashiburi no Lip Gloss อะค่ะ แต่ว่าเราได้ทำงานจริงๆจังๆในช่วง Circle Jam เพราะว่าเป็นธีมหลักของ Hot Circle Jam เลย เพราะว่าเป็นเพลงหลักของรุ่นพี่ในช่วงนั้นใช่ไหมคะ พวกเราก็ได้เป็นเพลงเปิด แล้วก็ต้องซ้อมท่าเต้นกัน ตอนนั้นยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทย คนที่ไปดู Circle Jam ก็จะเห็นแค่พวกหนูเต้นแบบอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ได้เต็มเพลงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่ซ้อมอ่ะเราก็คุยกันใน CGM ว่าแบบเออเราชอบเพลงนี้จังเลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเพลงนี้แบบว่าเพราะมากแบบดนตรี mood and tone แบบฟังเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันแบบว่ามันเพราะจังเลยอยากให้มาเป็นของ CGM48 น้องๆทุกคนก็คิดอย่างนั้นตอนที่ซ้อมว่าแบบชอบเพลงนี้มากอะไรเงี้ยก็แต่ก็คิดได้แต่คิดเพราะรู้สึกว่าเพลงมันค่อนข้างแบบใหม่มากแล้วก็เพิ่งมาเลยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะยังไม่มามั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นเพลงเนี้ยตอนที่ประกาศอะก็คือขนลุกกันทุกคนอะขนลุกกันทุกคนอะทุกคนจริงๆแบบมองหน้ากันแล้วแบบขนลุกอะคิดว่า reaction เขาน่าจะเอาลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนที่ประกาศอะคือขนลุกมากแบบมองหน้ากันแบบเพลงนี้จริงๆหรอพอแบบว่าแค่เขาเรียกว่าอะไรทำนองเพลงที่ขึ้นมาไปแบบตื้อดื้อตื้อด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 ื้อแค่เนี้ยคือทุกคนรู้เลยว่าคือ Lip Gloss อะแล้วแบบหันหน้ามองกัน Lip Gloss หรอ Lip Gloss มาหรออะไรอย่างเงี้ยแบบใช่แบบดีใจมาก เป็นเพลงที่แบบสวยงาม แต่ว่าเนื้อหาก็ค่อนข้างอกหัก <laughs> พูดกันตรงๆว่ามันเป็นเพลง ค่อนข้างเศร้า <laughs> ก็เหมือนเป็นเพลงที่ค่อนข้างโตแล้วเหมือนกันนะ จริงๆทุกคนสามารถไปดูคำแปลของเพลงภาษาญี่ปุ่นได้ มันก็จะไม่ได้หนีจากกันมากสำหรับตอนแปลเป็นไทยอะไรเงี้ย แต่ว่าเนื้อหามันโตขึ้นมากๆจากทุกเพลงที่ CGM เคยมีมาสำหรับเพลงหลักอะคือรู้สึกว่าเพลงเนี้ยพอแปลแล้วอะมันค่อนข้างโตมากๆ มันเหมือนจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านความรักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> feel นั้นอะเนี่ยต้องมีเรื่องให้เล่าเยอะแยะเลย ดีใจกับน้องๆทุกคนที่ติดเซมด้วย แล้วก็น้องๆที่ไม่ได้ติดจะบอกว่าทุกคนแบบสำหรับหนูอะหนูคิดว่าเพลงเนี้ยก็เป็นของทุกคนอะของ CGM ทุกคนไม่ใช่ของแค่ 16 คนอยู่ดี ก็ตอนที่ได้รู้ว่าตัวเองเป็น center ก็บอกน้องๆไปว่าฝากทุกคนด้วยนะสำหรับเพลงนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเพลงของทุกคนไม่ใช่เพลงของพี่คนเดียวอะไรเงี้ยน้องๆทุกคนก็เต้นได้ ยังไงก็รอดูทุกคนเต้นเพลง Lip Gloss แน่นอนทุกคนจะต้องได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเซมหรือไม่ใช่เซมก็ตาม ทุกคนจะต้องได้เห็นนะคะ โตแต่ก็เป็นเด็กอยู่ดี คือหนู spoil ไปในไลฟ์ตอนเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะว่าพี่นะบอกว่าให้ center spoil หน่อย หนูก็ไม่รู้จะ spoil อะไรดี หนูก็เลยบอกว่าเออเพลงเนี้ยมันก็คือทุกคนโตเป็นสาวแล้ว แต่ลืมพูดไปว่ายกเว้น center ค่ะ จริงๆ อันเนี้ยคือจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าภาพรวมออกมาคือทุกคนน่ะ เด็กๆเราอะคือโตแล้วอะไรเงี้ย ใช้คำว่าสวยได้เลยอะแต่ยกเว้น center ที่ยังแบบ เอ๊ะทำไมมันไม่โตกับเขาสักที <laughs> มันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวรอให้มันเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โห ใครที่โอชิคนอื่นๆ หรือว่าคามิน้องๆของเราเนี่ย แล้วอยากเห็นเวอร์ชั่นสาวสวยอะต้องบอกเลยว่าเพลงเนี้ยคือทุกคนจะได้เห็น คือหนูไปนั่งดูอะน้องแบบถ่ายรูปแต่งชุดก็โหสวยมาก คือแบบแต่ละคนแบบโอ้ยโตแล้วโตแล้วจริงๆอะไรเงี้ยต้องพูดคำนี้หลายรอบมาก ดีใจกับนีน่าด้วยที่กลับมาติดเซมพี่ดีใจมากตอนรู้ว่าเป็นชื่อนีน่าด้วย แล้วก็ดีใจกับน้องปิ๊งใช่ไหมที่กลับเข้ามานะคะ มีใครอีกนะ พี่ลีนะด้วยเพลงนี้ถ้าพี่ออมได้เป็น center ต้องมีพี่ลีนะอยู่แล้วนะคะ เคยพูดกับเขาไว้ว่าถ้ามีโอกาสได้เป็น center จริงๆ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคือแล้วถ้ามีโอกาสก็อยากให้เพลงนั้นมีพี่ลีนะอยู่ด้วย อยู่กับเราด้วยตลอดอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาไม่ติดก็ดีใจที่แบบพี่ลีนาเลือกตัวเองเข้ามาติดในเพลงนี้นะคะ <laughs> เพลงนี้สวยขึ้นมากเพราะว่ามีพี่ลีนาค่ะ เต้นเป๊ะมากทุกคนเห็นท่าเต้นเพลง Hisashiburi no Lip Gloss อย่างโอ้โห มันไม่ธรรมดานะ ถ้าเต้นเพลงเนี้ยต้องบอกเลยเก็บกันทุกเม็ดอะตอนที่แกะใน Circle Jam อะกลายเป็นว่าโดนครูญี่ปุ่นแบบว่าเปลี่ยนลายกันสุดฤทธิ์เลยค่ะ แบบ detail เยอะมากจริงๆ น้องแชมจะโตไหมคะคนนี้ เพิ่งคุยกับแชมมาข้างล่าง บอกว่าแฟนคลับน้องแชมชอบแบบว่าแฮชแท็กมาหาพี่ออมว่าแชมยังเล็กอยู่มากค่ะพี่ออมแชมยังเด็กอยู่มากค่ะพี่ออมเนี่ยพี่ออมจะเจอประโยคนี้บ่อยมากแล้วตลกแล้วแชมก็ตลกแล้วแบบว่าจะบอกเลยนะแชมเนี่ยสาวสุดแล้วใน Hisashiburi no Lip Gloss แชมเดินมาพี่ออมถึงกับอุทานว่าแชมโตแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเลยนะ ใครอยากให้มีไอเดียอะไรสำหรับอัลบั้มที่2นี้ในการทำคอนเทนต์หรือว่าไอเดียอะไรที่น่าสนใจสามารถบอกไปทางI am ได้นะคะ บอกไปทางพี่ลีนาก็ได้ บอกไปทางเพจ Official ของ CGM ก็ได้ เผื่อเขาจะเห็นไอเดียของทุกคน แล้วก็เอามาทำเป็นอีเวนต์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นนอกจากไฮทัชแล้วเราอยากจะมีอะไรไหม ก็สามารถที่จะช่วยกันคิดไอเดียแล้วก็เสนอมาได้ค่ะ พวกเราก็พยายามจะทำอีเวนต์ใหม่ๆขึ้นมา อย่างเช่น Two Shot แล้วก็พยายามจะทำในรูปแบบใหม่ขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้ว แล้วมันก็รู้กันมาสักพักแล้วอะค่ะทุกคน แล้วก็แต่ว่ายังหาวันที่ประกาศไม่ได้ ใช่ ยังหาวันลงไม่ได้เลยแล้วก็กลัวไปชนกับอัลบั้มของจังเก้นด้วย ก็เลยน่าจะคิดกันว่าให้จังเก้นให้เสร็จก่อน PR ให้เสร็จก่อน เปิดตัวให้เสร็จก่อนดีกว่า แบบไม่ให้ทับซ้อนกันอะไรเงี้ย แล้วพอเขาเสร็จแล้วเราก็ถึงจะเริ่มออกมา แต่จริงๆกระบวนการหลังบ้านมันเริ่มมาค่อนข้างนานแล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องให้ทันใน schedule ที่เขา ลงเอาไว้ด้วย ไม่งั้นถ้ามันเพิ่งประกาศวันนี้แล้วจะเริ่มมันก็ต้องรอถ่าย MV อีกเดือน เรียนเต้นอีกเดือนมันค่อนข้างนานมากๆอะไรอย่างนี้ เตรียมปากของคุณให้พร้อม เตรียม lip gloss ของคุณให้พร้อมแล้วต้องปากมันวาวไปด้วยกันในวันที่ 23 กันยายนนี้นะคะ ใครลิปไม่แดงไม่ให้เข้านะคะ <laughs> ล้อเล่น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.